ครับสวัสดีตอนนี้รายการ QuestionBirD เดิมแล้วกันนกเชี่ยอะไรชิ้นเดิมนะครับนกสูงคือนกอะไรวะ ตัวเองไม่รู้เลยนกเชี่ยอะไรโอเคเปิดรายการนี้มา 10M สนใจ มาเริ่มเล่นกันดีกว่าครับตอนนี้ ผมจะเล่นในโหมดโซอิมาเบิลเริ่มที่ เดี๋ยวเอาแผนที่ไปได้กัน ที่หลักๆไม่ค่อยเป็นทีแล้วนั่นแหละ ประเทศไทยอากาศโลก ประเทศไทยก่อนเนาะถือว่าเป็นสงกรานต์ แข่งทีมสัก คนเดียว อ่ะแข่งทีมอย่างเงี้ย <laughs> เลือกกันแล้วแหละ อ่ะ
ใครจะได้เล่นก่อน
ผมเลือกใบนี้กันเนาะ ใบนี้แหละ ใบนี้ต้องพอที่สุด
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก
นี่ไง
ทอยลูกเต๋าเลย
ไปกันหัวกันทั้งนั้นเลยสิ นู้น ละ อินซีเหมือนกัน
ตาฉันแล้ว
โอ้ย ไปเลยได้สูงสุดลิโก้
9
9นี่ได้เกาะหนึ่ง เกาะเห็ด
6
ต่อซะโหดเลย กึ้งกึ้ง ตอบว่าก็ขออภัยนะครับ
7
โชคดี สองเนาะ มา
Double 12
เนี่ย
เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
ในบ้านสุดสวยที่อยู่นี้คือใคร
Double 8
โรซ่าชื่อเหมือนปลากระป๋องเลย
เสี่ยงดวง
น่าสงสาร ตอนนี้คู่ตาคู่รักวันไทยบอกว่าคู่รักชาวฝั่งโอเคโอเค
9 ตาฉันแล้ว
ไปเลย
10
10นี่พิษณุโลก เนี่ยฮะพิษณุโลกแล้วนึกถึงอะไร ถึงอะไรวะ ไม่รู้ดิช่างเถอะกันนะครับเนาะ
7
คอยกึ้ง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 เลย ฮะ
9
ต่อธรรมดาเสียได้คนนี้บอกเลยนี่ซูกัส
จัดงานเอ็กซ์โป
เอ็กโป เอ็กโปนี่ใช้ใครเลยเอ็กโปเลอร์ไหมไม่เกี่ยวกันเลยบ้าเอ้ย
9 ตาฉันแล้ว 8 จัดงานเอ็กซ์โป 11
รอบนี้ครับยากแล้วสิ อ้าว
เจ๋งอ่ะ
ไอ้แหม ซื้อต่อใช่ไหม
เมืองถูกยึดไปแล้ว
ตาฉันแล้ว
เจ็บใจ
Double 12
เบอร์ 12โอเคไปนี่เรื่อง3ใน10
ตาฉันแล้ว 8
8จันทบุรี เมืองจันทร์นะฮะ จันทร์นะจ๊ะ30ก็1นะครับว่าการนี้ก็
6
6เหรอ1 2 10
เสี่ยงดวง
เทียบกับเราแล้วก็
จัดงานเอ็กซ์โป
มา
9
สร้างแบบมาร์กเลยสร้างแลนด์มาร์กนี่แหละสร้างเลยเร็วๆอย่าช้าอย่าช้า
สร้างแลนด์มาร์ค
นั่นแหละ
9
เกาะช้าง เหลืออะไรเกาะช้างเหลืออะไร
ตาฉันแล้ว
ไม่อ่าน โทษอ่านไม่ทัน
6
แต่ว่าเกาะช้าง เกาะช้างก็ยังดีกว่าปอมเมียกินเกี่ยวกันไหมวะเนี่ย ไม่เกี่ยวหรอก พูดทำไมไม่รู้โอเค
10
10ไม่ผ่านจุดซ้อนจะได้เงินเดือนเพิ่ม
สร้างแลนด์มาร์ค
กระดวยทองคำ ไม่ใช่กระดิ่ง แอมมาต่อ เล่นบ้าเลยเนี่ยโอเค
Double 10
แต่ว่า10ราชบุรีคัชบุรีเปล่า ไม่เกี่ยวอีกละมา
7
นี่ครับเห็นไหมแฟนสาวสุด X จริงๆเห็นไหมตัว X เลยนะเห็นไหมล่ะ งอไม่ใช่พยาบาลเลยเนี่ย โรซ่าฟ้าของตาโรซ่า อ่ะดูดิ ได้ตรงนี้ด้วยนะ
11
ตรงนี้กับตรงนี้นะรู้เลย
ตาฉันแล้ว
เอาเงินมาไอ้สัตว์แล้วมันก็ซื้อมันไปอ่ะ ไม่ซื้อ
11
สุดยอด ดูกันเมื่อไหร่แพงๆอันนี้เนาะอ่ะแค่นี้ มีโอกาสอยู่
สร้างแลนด์มาร์ค
อ่ะ
Double 8
200นี่แค่อันเดียวอยู่ ขายอันเดียวอยู่
9
ไอ้ยา ไอ้ยาเอ้ย
อย่าเอาเมืองฉันไป
โอ้ตึกอีกเกาะ อีกเมืองไอ้เด็กเดียวโอ้โห
9
ผมต้องเอามือลงไปด้วย ไม่น่าเลยโหดร้ายยัง โอ้ อ่ะมาเล่นต่อกันอย่ามาโนเกินไปไปเล่นต่อ
9
9 5รถไฟ
ตาฉันแล้ว
เสร็จ
7
นอก ว่ามันน่ามันได้เรื่องนี้นะ
5เสี่ยงดวง
ใส่ว่ากับแพนด้า เพราะว่าน่ารักนี่รอดแล้ว
ว้าวชนะแล้ว
ประตูสอง มีแพนด้า
ว้าวชนะแล้ว
เอาลูกซ้ายน่า
แพ้แล้ว
ปรบมือ ปรบมือ สุดยอดเลยเพื่อน เอาเนี่ยตรงมาเร็ว โอ้ เดินเดิน นี่แพนด้าไอ้นี่ มีดาวมีโคอาล่าป่าวะเนี่ยไอ้ไม่ใช่ไม่มีอะไรวะ มีดาวอะเนาะพอสีน้ำตาล <laughs> มีธรรมดาแหละ
ตาฉันแล้ว
ว้าวรับทราบพลังพระเจ้า
7
โอ้เจ็ด
ไม่นะ
จะช้าไปเพื่ออะไรเนี่ย จะช้าไปเพื่ออะไร
6
เดินช้าได้หนักมาก เสียใจ
9
9ต้องดีใจไหมเนี่ยเพื่อนตกมาเมืองตัวเองเนี่ย สิบ ขังคุก เอาแส้มาเอาแส้มากุญแจมือมาเทียนมาพร้อม มาเกี่ยวแล้วไอ้บ้า เล่นอะไรเนี่ย มาต่อ
8
ไปไหนวะ
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
สร้างเรื่องมอก
8
8ท้าอะไรมา
ไม่นะ
ว่าอะไรเมืองของมึงของกูแล้ว
ยึดเมืองได้แล้ว
ยึดเมือง โอม
7เย
ขอบคุ้ณ เสร็จต้องการเด็กนะมึงไอ้เกี่ยวนี่มึงต้องการเหรอเนี่ย
เมืองถูกยึดไปแล้ว
โอ้โห
สร้างแลนด์มาร์ค
ไอ้หัวลาย
7
โอ้ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้ไม่ได้สองที่เลย มีอะไรบ้างว่าใครตรงนี้เลย ยอด
จัดงานเอ็กซ์โป
แบบไหนวะเนี่ยโอ้ตรงนี้โอ้โหสิ
8
ไอ้เหี้ย ตกที่รูเหลืองเลย อ่ะขังคุกไปคนหนึ่ง
11
11 1 1 1
10
10เกาะเรามีเกาะเดียวแล้วไม่เป็นไร ดีไปเถอะ นี่อะไรเนี่ย
7
เผื่อข้อของตาได้บ้างวะ มาดูสิ เสียเงินไปเยอะมาก
7
แต่เราก็ยังไม่แพ้หรอก
ตาฉันแล้ว
เรายังไม่ตกเมืองที่12แน่นอน
4
4เดี๋ยว
6
6ถ้า6น้ำลายพี่ตอรี่ขาดมันเยอะตกไปเลยตรงนั้นอะตกเลยโอ้ยตก ไอ้สัส
Double 10
ตกที่มีเหลืองไอ้สัสตกที่มีเหลืองอะเอ้ย มีเหลืองแน่นอนนะบอกเลย
สร้างแลนด์มาร์ค
เอาไปจากปัจจุบัน 10M มีเหลืองแล้วมึงเอ้ย
5
ใส่แว่นตาเดินไปเดินมา แต่นี่จะโดนเพลงที่หายเลย
11
เพลงตัวนะอ้าวตกจริงด้วยเอาดิ
ตาฉันแล้ว
ขายไปเลยสัตว์ไป ไอ้เหี้ย รวยได้สัตว์แต่คิดเขาเยอะดีกว่า
6
อย่าคิดว่าใจไว้อย่างเดียวนะเอาไป คิดต้นสตอรี่ ค่ะโอเคให้ได้ตรงนี้มาหน้าตรงนี้
7
รู้เรื่องเลยอ่ะ ขอพระแม่เลยถึงจูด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 ู
8
8มี 9M ไม่ต้องห่วงเรื่องเงินหรอก หรือว่ารวย
7ตาฉันแล้ว
สุดยอดไอ้สุดยอด ยอมแพ้ยังแหละ ยังไม่ยอมใช่ไหม เดี๋ยวต้องยอมแน่
6 8
ดูซิมันจะแก้เกมยังไงกับเพื่อนตัวคนหนึ่งกับของมัน แต่ว่านี่จะประกบเมืองหอไอ้
Double 12
ตรงแบบนี้ ตรงนี้ กับตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะหายไปเยอะอยู่แต่ตรงนี้เลย
สร้างแลนด์มาร์ค
ถ้าตกที 2M
7
ต้องดีใจไหมเนี่ยเพื่อนตกเมืองกูเนี่ย ต้องดีใจมากเลย พ่อกูดีใจเสร็จเลย
10 เย้ตาฉันแล้ว
จ่ายมาให้หมดไอ้สัสจ่ายให้หมดโมเลยมึง
Double 8
8 โอเค
ไม่นะตาฉันแล้ว
เช
Double
โอ้ 12
12
โอกาสชนะขึ้นสูงเลยตอนนี้
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
โอกาสชนะต่ำ เอ้ยโอกาสชนะสูงผิด
7 เสี่ยงดวง
ไม่มงคลเลยสิ
เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
นะ
6
โอ้ กราฟ
เสี่ยงดวง
มันจะกราฟดีที่ไหน นางฟ้า
เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
ติ นางฟ้าติดหำไม่เกี่ยวอะไร
8
8ขอบคุณมากเพื่อน ผมไม่ลืมบุญคุณนี้เลย
8
ยอด
สุดยอดตาฉันแล้ว
ลมละลายไปหนึ่งศพเอาดิ หนึ่งศพเดี๋ยวไอ้นี่มันไม่ได้เสื้อเลยเหรอวะฮะ
5
มันไม่ค่อยมีเหรอวะโอ้โหยอดใช้เฮียเดียวเดียวเอง
3
ไอ้ยา ว่าจะไปตกเมืองนี้นะกูได้ซื้อหน่อย
สร้างแลนด์มาร์ค
ใจเย็นติดตี
9
แก้วเกาะ อะไรไหม เกาะพะงัน
ตาฉันแล้ว
รูปร่างมันช่าง
Double 10
โอ้สิบ <laughs> เลอ เป็นไงชนะ ชนะฉันชนะนี่ ชนะได้ยังไงไม่รู้ เป็นไงนะชนะอย่างนี้นะ
มาเลยมาเลย
โอ้ ยอมบ๊ายบาย เย้แค่นี้พอ เอ้ เย้ชนะเว้ย เฮ้ยก็อดนำโชคได้แก่เลขอะไรเอ่ย วุด ห้า ว่ามันทำอะไรได้บ้างวะเนี่ยอีเวนต์ตรงเนี้ย เดี๋ยวคุณลดลูกบาศก์หน่อยดีกว่า ดาอีเวนต์ บาทนี่ อย่างนี้แล้วอย่างนี้ใช้เลขห้านี่ไหนอ่ะเดี๋ยวเรียงขา3ใบได้หนึ่งใบโอเค นี่ไง ห้ามี <laughs> 4ใบ บันเทิงนะมึงเลย โอเคนะครับ ขอบคุณที่รับชมขอบคุณท่านที่รับชมนะครับที่ชอบเดี๋ยว subscribe ไลค์แชร์ด้วยนะครับแต่อยากให้ความสนุกอะไรก็ คอมเมนต์นะครับแล้วผู้ชามพี่นะบ๊ายบายโอเคครับ